สวัสดีครับ ขอต้อนรับชมนะครับเข้าสู่ช่องพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์ นะครับวันนี้ วันเสาร์นะครับ เสาร์14 2565นะครับ มา ชมกันต่อครับชมกันต่อเนื่องคลิปเก่ายังลงไม่หมดเลย อยู่กับคันเดิมครับ กับลุงคนขับโหดๆกับไอ้หนุ่มมักกัน Cat 323 GC New Logo นะครับ เปลี่ยนฟันใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาแค่คลิปเดียวพอ มันเยอะใหญ่นะครับลงไม่ทันเลย โอ้เมื่อสักครู่นี้อยู่ที่บ้านครับ ได้ยินเสียงขูดครืดครืด ครืด <laughs> ก็เลยรีบมาดูนะครับรีบมาถ่าย จะถอยหลังก่อนครับ มาไม่ทันครับนี่ครับ พวกหินนะครับหินดาน ขูดออกมานี่เป็นก้อนเลยครับนี่ อยู่กับ ไอ้ดากลูกตาเหมือนเดิม บุงกีก็ ใหญ่ ใหญ่โคตรโคตร 1.2 คิวนะครับ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยวันนี้ มันดูไม่สวยตรงฝาข้างบุบนี่แหละครับ ช่วงล่าง LC นะครับนี่ แมทแท็ก80 เซนนะครับ roller 8ตัว carrier 2ตัว แต่ ทำไมเขาไม่ติด ตัวกันซองล้อนำอ้านะครับ ค่ายอื่นเขามีกันเกือบทุกค่ายแล้ว ขุดคลองร่องน้ำนะครับ แล้วก็ เคลียร์ต้นไม้ไปเคลียร์ลิงนะครับ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หยุดเลยครับนี่ โอ้โห เราเจอของดีๆเราต้อง อัดเยอะๆ คลิปนี้ก็ชมมุมนี้ไปก่อนครับ แต่วันนี้เอาแค่คลิปเดียวนะ Control ไฟฟ้านี่ขับยากนะครับ ปกติจะ จับแต่ control น้ำมันนะครับ มา เล่น control ไฟฟ้านี่มัน คนละเรื่องกันเลย ไปไม่เป็นเลย แต่ก็พอได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาประมาณ5-6 นาทีพอครับ ปวดขาครับยืนไม่ไหวแล้ว หมูกี่เขาใหญ่ดีจริงๆ โอ้ ก้อนหินแตกเลย แต่เหงือกดิเขาสึกหมดแล้วครับ เหงือกเนี่ยสึกหมดแล้ว โบเลย ต้องไปเอาเหล็กเชื่อมใส่ใหม่นะครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ ทาง TikTok และ YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ลากันไปกับเจ้าแมว ลาก่อนครับสวัสดีครับ โอ้โห แถมครับแถม